สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเทพศิริมาศักดิ์นะคะ อยู่ห้องสคทห้าแปดขีดหนึ่งหนึ่ง วิทยาลัยเทคโนโลยี ไอ อาร์ พี ซี ค่ะ จะมาสอนนะคะ หน่วยที่ หก การประยุกต์ใช้โปรแกรมคำนวณทางธุรกิจ โดยใช้โปรแกรม Microsoft Excel นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องมารู้จักกับส่วนประกอบของโปรแกรม Microsoft Excel กันก่อน ส่วนประกอบของ Microsoft Excel นะคะ ก็ไม่ได้แตกต่างจาก Microsoft Word กันเท่าไหร่ แต่ว่าก็จะมีบางส่วนนะคะที่แตกต่างออกไป เรามารู้จักส่วนแรกกันก่อนเลยนะคะ ไฟล์ ไฟล์นะคะ ก็จะสำหรับเรียกคำสั่งจัดการทั่วไป เช่นคำสั่งเปิดไฟล์ หรือสร้างไฟล์ใหม่ค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ เป็นส่วนของ Quick Access Toolbar ค่ะ ก็จะเป็นปุ่มคำสั่งด่วนหรือว่าคำสั่งที่ใช้บ่อยนะคะ เช่น บันทึกไฟล์ หรือว่า undo redo ค่ะ ต่อไปนะคะ Title Bar Title Bar ก็จะแสดงและแสดงชื่อและประเภทไฟล์ ต่อไปนะคะ เป็นส่วนของ Ribbon Ribbon ก็จะเป็นศูนย์รวมคำสั่งทั้งหมดของแถบเครื่องมือ ที่เกี่ยวกับการจัดการเอกสาร และการจัดรูปแบบของเอกสารค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นส่วนของ Document Window Control ค่ะ ก็คือจะเป็นปุ่มจัดการกับหน้าต่างที่ใช้กับเอกสารกำลังใช้งานนะคะ ก็คล้ายๆกับโปรแกรม Windows Control ของ Microsoft Word ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็น Formula Bar ค่ะ Formula Bar นะคะ เป็นส่วนที่แสดงข้อมูลหรือสูตรของเซลล์นั้นๆ ต่อไป Cell Name ค่ะ Cell Name ก็แสดงชื่อกลุ่มเซลล์ที่มีตัวชี้เซลล์ปรากฏ อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเรียกว่าคอลัมน์ค่ะ ก็คือแถวแนวตั้ง จะเรียกว่าคอลัมน์ มีทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบสี่ คอลัมน์ค่ะ ต่อไป row นะคะ row ก็จะเป็นแถวแนวนอน มีทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก บรรทัดค่ะ ตรงนี้นะคะ เรียกว่า tab sheet ค่ะ tab sheet ก็จะสำหรับเลือกชื่อกระดาษการทำงานนะคะ ที่เรียกว่าชีตเพื่อทำงาน ต่อไปนะคะ เป็นเซลล์ค่ะ เซลล์ก็คือจุดที่แถวและคอลัมน์ตัดกัน ซึ่งจะเห็นเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสำหรับไว้พิมพ์ข้อมูลค่ะ ตรงนี้นะคะ เรียกว่าเซลล์ ต่อไปนะคะ Zoom Control ค่ะ Zoom Control ก็จะใช้สำหรับปรับขนาดของการแสดงผลทางโปรแกรม ถ้าเลื่อนทางบวกนะคะ มันก็จะขยาย ถ้าเลื่อนลบก็จะเป็นการย่อค่ะ ต่อไปเป็นส่วนของ Scroll Bar Scroll Bar ก็จะเป็นแถบเลื่อนดูเอกสารอย่างรวดเร็ว แบ่งออกเป็นสองส่วน ก็คือตามแนวตั้ง แล้วก็แนวนอน ต่อไปส่วนสุดท้ายนะคะ ก็เรียกว่า Worksheet ค่ะ Worksheet ก็เป็นพื้นที่การทำงาน การใช้ป้อนข้อมูลและการคำนวณค่าต่างๆ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการแสดงชุดแถบเครื่องมือค่ะ หรือที่เรียกว่า Ribbon หนึ่ง นะคะ Home ก็คือหน้าแรก ก็จะเป็นศูนย์รวมชุดเครื่องมือพื้นฐานที่ผู้ใช้ส่วนมากต้องจำส่วนมากนะคะ ต้องใช้เป็นประจำ เช่นการจัดรูปแบบตัวอักษร รูปแบบตารางเซลล์ ต่อไป สอง นะคะ เป็นแทรกหรือ insert ค่ะ ใช้สำหรับแทรกวัตถุหรือองค์ประกอบต่างๆ ลงไปบน Worksheet นะคะ เพื่อใช้อ้างอิงประกอบข้อมูลให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะ รวมถึงการเพิ่มความสวยงาม เช่นกราฟ รูปภาพ หรือไดอะแกรม ต่อไปนะคะ เป็นส่วนของ Page Layout ค่ะ หรือว่าเค้าโครงหน้ากระดาษ ก็ใช้สำหรับปรับแต่งกำหนดขนาด ชุดสี ตลอดจนการเรียงสิ่งต่างๆ บน Worksheet ให้เป็นไปตามความต้องการ สี่ ค่ะ Formula หรือว่าสูตร ใช้สำหรับป้อนสูตรคำนวณ และฟังก์ชันสำหรับเอ่อ ฟังก์ชันสำเร็จรูปต่างๆ ลงในเซลล์ โดยแยกประเภทตามหน้าที่การใช้งาน เช่น ฟังก์ชันทางการเงิน ฟังก์ชันเกี่ยวกับข้อข้อความ และฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ ห้า นะคะ Data หรือว่าข้อมูลค่ะ ใช้สำหรับติดต่อข้อมูลกับภายนอกโปรแกรมนะคะ และทำงานกับข้อมูลที่มีจำนวนมาก เพื่อให้มีความสอดมีความคล่องตัวในการใช้งานและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ หก นะคะ รีวิว หรือว่าตรวจทานค่ะ เป็นที่รวบรวมประโยชน์หลายๆอย่างเข้าด้วยกัน ซึ่งประกอบด้วยการตรวจสอบความถูกต้องของตัวสะกด การแทรกข้อคิดเห็นเล็กๆน้อยๆ และการป้องกันความปลอดภัยของ Worksheet เจ็ด View หรือว่ามุมมอง ก็ใช้ปรับเปลี่ยนมุมมองของ Worksheet แบบต่างๆ ให้เหมาะสมกับลักษณะการทำงานปัจจุบันค่ะค่ะ การกำหนดขอบเขตของข้อมูลนะคะ การกำหนดขอบเขตกลุ่มข้อมูล หรือการกำหนดขอบเขตข้อมูลนะคะ ทำได้สองวิธี ก็คือหนึ่งเลยเลือกเซลล์แบบเซลล์เดียวนะคะ ก็เป็นการกำหนดขอบเขตของกลุ่มข้อมูล โดยการที่เราป้อนตำแหน่งเซลล์ที่ต้องการนะคะ โดยเลือกเซลล์ที่ต้องการกำหนดเอง สามารถกำหนดได้แบบสี่แบบ ก็คือหนึ่งขอบเขตข้อมูลเซลล์เดียว ก็อย่างเช่น เอ เก้า บี สิบ หรือ ซี เจ็ด อะไรแบบนี้นะคะ สอง ก็เป็นขอบเขตข้อมูลที่เป็นเซลล์ ซึ่งอยู่ในแถวเดียวกัน ก็เช่น เอ เก้า ถึง ซี เก้า ซี ห้า ถึง ดี ห้า หรือว่า ซี เจ็ด ถึง เอ็ม เจ็ด ประมาณนี้นะคะ สาม ก็เป็นขอบเขตข้อมูลที่เป็นเซลล์ค่ะ ซึ่งอยู่ในคอลัมน์เดียวกัน ก็เช่น เอ หนึ่ง ถึง เอ เก้า ซี สิบห้า ถึง ซี ยี่สิบห้า สี่ นะคะ ขอบเขตข้อมูลที่เป็นเซลล์ ซึ่งอยู่ในรูปแบบของสี่เหลี่ยมมุมฉาก ก็จะเป็นอย่างเช่น เอ เก้า ถึง พี ยี่สิบห้า หรือว่า ซี เจ็ด ถึง เอฟ สิบห้า หรือว่า ที หนึ่ง ถึง พี ห้า เป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะ สอง ก็คือเลือกเซลล์แบบต่อเนื่อง การกำหนดขอบเขตของกลุ่มข้อมูลด้วยการชี้ตำแหน่ง ก็สามารถทำได้สามแบบ ก็คือ หนึ่ง เลย กำหนดขอบเขตของกลุ่มข้อมูลเพียงกลุ่มเดียว กำหนดได้สองทางนะคะ ก็คือใช้เมาส์กำหนดเขตข้อมูล ก็คือเลื่อนตัวเมาส์นะคะ เป็นรูปเครื่องหมายบวก ไปยังเซลล์เริ่มต้น ที่ต้องการกำหนดขอบเขตข้อมูล เสร็จแล้วนะคะ กดปุ่มซ้ายค้างไว้แล้วลากไปยังเซลล์สุดท้ายนะคะ ที่ต้องการกำหนดขอบเขต แล้วก็ปล่อยเมาส์ แล้วก็จะได้พื้นที่กลุ่มข้อมูลนะคะ หรือว่า สอง ก็ใช้แป้นพิมพ์ในการกำหนดเขตข้อมูล ก็เลื่อนตัวเมาส์นะคะ ไปยังเซลล์เริ่มต้นที่กำหนด ที่ต้องการกำหนดเขตขอบเขตข้อมูลนะคะ แล้วกดปุ่มชิปค้างไว้ค่ะ แล้วก็ไปลากตัวชี้เมาส์นะคะ ไปยังเซลล์สุดท้ายที่เราต้องการ ปึ๊บ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้ขอบเขตข้อมูลแล้ว แล้วก็ ก็จะมีการสองนะคะ การกำหนดขอบเขตของกลุ่มข้อมูลหลายกลุ่ม เลือกเฉพาะเซลล์ที่ต้องการ อย่างแรกเลยเราก็ต้องไปเลือกเซลล์แรกก่อนที่เราต้องการ เสร็จแล้วเลือก เอ่อ เรากดปุ่ม Ctrl ที่แป้นพิมพ์ไว้ค่ะ แล้วก็ไปเลือกเฉพาะขอบเขตที่เราต้องการ แล้วก็อยากได้เซลล์นี้ แล้วก็ไปกด ได้เซลล์นี้ แล้วก็ไปกด อ่ะ เรียบร้อยแล้วแค่นี้นะคะ เราก็ได้เซลล์ที่เราต้องการแล้ว ต่อไป สาม การกำหนดขอบเขตของกลุ่มข้อมูลของกระดาษทำการหรือว่า Worksheet ค่ะ ก็ไปเลือกปุ่มสีเทานะคะ ที่เชื่อมระหว่างชื่อหัวแถวแนวตั้งหรือ Column Heading และชื่อหัวแถวแนวนอน Row Heading อย่างนี้นะคะ แล้วก็ไปกดปุ่ม Control Shift Space Bar พร้อมกันเลยนะคะ ก็จะได้ขอบเขตของข้อมูลที่กำหนดตามต้องการ ก็คือหมดหน้ากระดาษที่เรามีอยู่เลย ต่อไปนะคะเป็นการป้อนข้อมูลค่ะ นอกจากการพิมพ์ ป้อนข้อมูลลงในเซลล์โดยตรงแล้วนะคะ ยังมีเทคนิคการป้อนข้อมูลอัตโนมัติหลายอย่าง ที่เราควรจะรู้จักและฝึกใช้ให้คล่องค่ะ จะช่วยให้การทำงานได้ง่ายและเร็วขึ้น ข้อมูลที่ใช้ในการทำงานบนกระดาษทำการก็มีอยู่ด้วยกันสองประเภทใหญ่ๆ ก็คือ หนึ่ง ค่าคงที่หรือ constant ก็เป็นข้อมูลที่คงที่ไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งได้แก่ข้อมูลที่เป็นตัวเลข ตัวอักษร เวลา วันที่ ข้อมูลทางตรรกศาสตร์ หรือข้อความที่แสดงความผิดพลาดต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น สอง นะคะ ก็คือสูตรในการคำนวณค่ะ หรือ ฟอร์มูล่า ก็เป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการคำนวณต่างๆ เพื่อหาผลลัพธ์นะคะ ทางการคำนวณนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นสูตรหรือฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ สูตรการคำนวณ ค่ะ แล้วเราก็จะมาสอนวิธีการป้อนข้อมูล อย่างแรกเลยเราก็ไปเลือกเซลล์ที่ต้องการป้อนข้อมูล เสร็จแล้วก็พิมพ์ข้อมูลลงในเซลล์ อ่ะ เราจะพิมพ์นะคะ การพิมพ์ ข้อมูล เสร็จแล้วกดปุ่ม enter แค่นี้นะคะ เราก็จะได้ป้อนข้อมูลลงบนเซลล์แล้วค่ะ ต่อไปนะคะ การแก้ไขข้อมูล ก็ไปเลือกเซลล์ที่ที่เราต้องการแก้ไข อ่ะ เซลล์นี้ ปึ๊บ แล้วเราก็กด เอฟ สอง แล้วเราก็แก้ไข แล้วก็กดปุ่ม enter หรือไม่นะคะ ก็ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ คลิกๆนะคะ แค่นี้ก็จะแก้ไขได้เหมือนกัน ต่อไปการป้อนตัวเลขนะคะ จำนวนเงินก็สามารถป้อน B นะคะ หรือบาทเนี่ยไว้ตรงข้างหน้าตัวเลขได้ ก็อย่างเช่น ห้าร้อย บาท อย่างนี้เป็นต้น เศษส่วน คละในเว้นให้เว้นช่องว่างตัวเลขจำนวนเต็มกับเศษส่วน ตัวอย่างเช่นเราป้อน หนึ่ง แล้วก็เศษหนึ่งส่วนสอง หรือว่า หนึ่งจุดห้า อย่างนี้นะคะ มันเราก็จะได้ขึ้นแบบนี้ เศษส่วนแท้ก็คือต้องป้อนแบบเศษส่วนคละโดยใส่เลขศูนย์ไว้ข้างหน้า เช่นนะคะ หนึ่งส่วนสี่ ถ้าป้อน หนึ่งส่วนสี่ เนี่ย ก็จะเป็นการรูปแบบแบบป้อนวันที่ข้อมูล ก็จะเป็น หนึ่ง เมษา อย่างนี้ นะคะ ต่อไปการป้อนวันที่ค่ะ การป้อนวันที่ก็จะเป็นวันที่ปีคริสตศักราช ถ้าต้องการเป็นเปลี่ยนเป็นพศ ก็ให้จัดรูปแบบเซลล์เป็นวันที่ภาษาไทย ซึ่งแปลงเป็นวันเดือนปีคริสตศักราช ป้อนตัวเลขโดยใช้เครื่องหมาย slash หรือว่าขีดกลาง ขั้นนะคะ และต้องป้อนคริสตศักราช ป้อนเป็นคริสตศักราชเป็นพศ ให้อัตโนมัติ ชั่วโมง นาที วินาที ป้อนตัวเลข โดยใช้เครื่องหมาย โคลอน ขั้นนะคะ ต่อไปการเติมอัตโนมัติ การเติมอัตโนมัตินี่ก็จะเป็นการเติมชุดข้อมูล เช่น ลำดับเลข วันจันทร์ถึงอาทิตย์ เดือนมกราถึงธันวา ก็ทำให้ป้อนข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว โดยที่เราไม่ต้องไปพิมพ์จันทร์อังคารพุธอย่างนี้นะคะ แล้วก็ยังมีตัวเลือกเช่นการคัดลอกเซลล์ เติมรูปแบบ แล้วก็เติมโดยปราศจากทำรูปแบบ ก็ทำให้สะดวกแล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้น อย่างเช่นเราเราจะพิมพ์วันนะคะ วันจันทร์ลงไปปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกเมาส์นะคะ ตรงมุมล่างขวา เลือกมาให้ให้เมาส์มันเป็นเครื่องหมายบวก แล้วเราก็ลากลงมา แต่นี่คือเราทำเป็นแค่วันจันทร์ ใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นจันทร์มา แต่ถ้าเราไปพิมพ์จันทร์อังคาร แล้วก็คุมทั้งสองอันแล้วลากลงมา มันก็จะเป็นจันทร์อังคารพุธพฤหัสจนถึงอาทิตย์อย่างนี้เป็นต้น ต่อไปจะเป็นการเปลี่ยนชื่อการทำการ หรือว่า sheet name sheet rename ก็ไปเลือกกระดาษทำการที่เราต้องการเปลี่ยนชื่อ อ่ะ อย่างเช่นเราต้องการเปลี่ยนชีตหนึ่ง เสร็จปุ๊บให้คลิกขวาและเลือกคำว่า rename หรือว่าเปลี่ยนชื่อ แล้วก็เปลี่ยนชื่อที่เราต้องการเปลี่ยน อ่า แล้วก็เปลี่ยนไป เรียบร้อยแค่นี้เราก็เปลี่ยนชื่อกระดาษทำการได้แล้ว ต่อไปการลดการลบกระดาษทำการ ก็ทำคล้ายๆกับ rename ก็คือไปที่กระดาษทำการที่เราหรือว่าชีตที่เราต้องการที่จะลบ แล้วก็คลิกขวาเลือก delete หรือว่าลบ หรือว่ากดปุ่ม delete ที่แป้นพิมพ์ก็ได้ แค่นี้นะคะ แล้วก็ลบชีตของเราได้แล้ว ต่อไปเป็นการเพิ่มหรือแทรกกระดาษทำการ ก็ไปมันจะมีการเพิ่มแล้วก็การแทรกก็กดปุ่มคลิกขวาเลือก insert หรือว่าแทรกแค่นี้เราก็จะได้กระดาษทำการเพิ่มแล้ว ต่อไปการย้ายกระดาษทำการ ก็จะเป็นการเลือกการทำการหรือว่าต้องการย้ายก็คลิกสามารถเราสามารถคลิกลากย้ายไปไว้ได้เลยว่าเราต้องการให้มันไปอยู่ในส่วนของตรงไหน